ครับ สวัสดีครับ วันนี้บ้านน้อยสีฟ้านะครับ พามา อัปเดตระบบ โซลาร์เซลล์ครับที่ใช้ อินเวอร์เตอร์ชุดนี้นะครับ ตอนนี้ปัญหามันเกิดปัญหาขึ้นคือ มันไม่ยอมผลิตไฟให้นะครับ เนี่ยครับ นะฮะ มันไม่ผลิตไฟให้ อินเวอร์เตอร์ก็ไม่ทำงานแต่ว่าไฟ เข้าปกติหมด ตอนนี้ผม จากคลิปที่แล้วผมติดตัวกันย้อนนะตัว CT ไว้นะครับเมื่อวันที่ นี่นะฮะ วันที่20 เดือน10ปี67นะปีที่แล้วนะครับ จนผมไป ต่างจังหวัดหลายวันแล้วกลับมา ตัวอินเวอร์เตอร์มันไม่ทำงานนะครับ มันไม่ผลิตไฟให้ เดี๋ยวเราจะมาลอง ปิด เจ้าตัวกันย้อนให้ดูครับ ปิดระบบกันย้อนนะครับ โดยการกด นี่นะครับ ประมาณ10วินาทีฮะ นี่ฮะ เดี๋ยว ยังไม่ใช่ตัวนี้ยังเป็นระบบกันย้อนอยู่ ทีนะครับ ทีนี้ตอนนี้ผม ปิดตัวกันย้อนแล้วนะ ไฟแอมมาที่ 1.3 แอมป์นะครับ300กว่าวัตต์ นะครับ มันจะมี <coughs> ต้นไม้บังอยู่ตรงมุมนี้นิดนึง ได้อยู่300กว่าวัตต์ ทีนี้ผมเดาว่าปัญหามันน่าจะเกิดจากตัวเจ้ากันย้อนนี่แหละ ที่เราใส่ไว้ครั้งที่แล้ว เนี่ยครับ มันผลิตไฟแล้วนะครับ นี้เราจะมาเช็ค ตัวกันย้อนดูว่า มันเกิดอะไรขึ้น ตัวกันย้อนผมก็เดิน ลอดใต้หลังคาบ้านไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่นะครับ <coughs> ตัวกันย้อนสายกันย้อนที่ผม เดินมา ลอดใต้หลังคามานะครับ แล้วก็ มาคล้องอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ สายเข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวจะขึ้นไปเช็คข้างบนว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันอาจจะมีหนูกัดสายก็ได้นะ เพราะว่า มันมีเสียงหนูวิ่งอยู่ข้างบนใต้หลังคา อ้าวเจอปัญหาแล้วครับ นี่นะครับ หนูกัดสายนะครับนี่ สายตัวกันย้อนที่ออกไปข้างนอกนะครับ หนูกัดสายขาด เดี๋ยวผมจะลองมาต่อดู ว่ามันจะใช้ได้ไหม